สวัสดีครับอยู่กับช่องชีวิตของฉันเดินทางรถไฟ วันนี้เราจะมาถ่ายขบวนรถ
สามสี่หนึ่ง
ขบวนรถสามสี่หนึ่ง
ออกจากสถานีกรุงเทพในชานชาลาที่สิบครับ
ชานเมืองขบวนที่สามสี่หนึ่ง
กรุง
กรุงเทพหัวลำโพงไปทางชุมทางแก่งคอย วันนี้ได้รถจาก
สี่สามศูนย์
อันต้อมสี่หนึ่งศูนย์สามครับผม
เริ่มกันครับผม ท้ายดีครับ
ท้ายดี อย่าลืมกดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามช่องผมด้วยครับ สวัสดีครับ